นี่ กลิ่นหอมจืนใจหมดแล้วนะเนี่ย ถ่ายไม่ทัน
เหลืออยู่ซ้ำ
<laughs> ผักกระแยงไหมคะผักกระแยงบ่จ้า
ทั้งที่ใจมันรักเธอเท่าไร แต่ว่าการกระทำไม่เป็นดังใจ
เฮ้ยเหมือนวันเดอร์เฟมอยู่นะเนี่ยว่าไป
เสียใจ
มาเด้อมาเฮ็ดแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่ผักขะแยง
เราเป็น คนกรุงเทพ
Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here.
เรามาดูความน่ากินของก๋วยจั๊บญวน กันนะครับ
วันก่อนค่ะมีหนุ่มหล่อคนนี้นะคะ น้องมิกค่ะ เอาก๋วยจับยวนบ้ายอนะคะ มาฝากในถุงนะคะ ก็จะมีเส้นนะคะ มีเครื่องปรุงพร้อมเลยนะคะทำไม่ยากเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็เอาน้ำตั้งไฟก่อน
เธอรู้ไหมมันคือความสุข ฉันนึกเรื่องกินทีไร น้ำลายต้องไหล หักห้ามใจไม่เคยได้
I wanna love you and treat you right. I wanna love you every day and every night. We'll be together. I wanna love you and treat you right. I wanna love you every day and every night. We'll be together.
Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here.
เรามาดูความน่ากินของก๋วยจั๊บยวนกันนะครับ
เธอรู้ไหมมันคือความสุข ฉันนึกเรื่องกินทีไร น้ำลายต้องไหล หักห้ามใจไม่เคยได้
รักมิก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 
I wanna love you and treat you right. I wanna love you every day and every night. We'll be together.
แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่ผักขะแยง